นะครับนะผมก็เป็นครั้งแรกนะครับที่มารับตำแหน่ง นายอำเภอ นะครับที่ได้มาเห็นงานลอยกระทงของ อำเภอรัตนบุรีเราเป็นปีนี้ปีแรกนะครับนะครับในการจัดงาน ประเพณี นะครับลอยกระทง นะครับของอำเภอ รัตนบุรีนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานต่างๆนะครับที่เราต้องเตรียมความพร้อมนะครับไป นะครับที่ท่านจะได้ มาเสนอแนะนะครับให้การจัดงาน ครั้งนี้นะครับมันสมบูรณ์แบบ นะเรียบร้อย อลังการ นะครับมีแต่ความปลอดภัย ทุกๆด้าน นะครับประชาชนพี่น้องมาเที่ยวงานแล้ว มีความสุข นะครับเราเข้าระเบียบวาระกันนะครับถูกพร้อมมาแล้วนะครับ รัตนบุรีนะให้นายอำเภอเป็นประธานในการประชุมนะในครั้งนี้นะครับ ระเบียบวาระ
ลำก็มีปีนี้ก็มีทุกคืนนะ ส่วนมวยปีที่แล้วเราไม่มี ปีนี้เราเสริมมวยคืนสุดท้าย พอดีได้โชคดีมีผู้มาจัดแล้วปีหน้าก็ก็ก็มีในส่วนของมวย มีผู้มาแจ้งความประสงค์ไว้แล้ว ปีที่แล้วเราไม่มีประกวดร้องเพลงปีนี้ลอง ลองเป็นปีแรกทนายอำเภอ ตั้งใจว่าจะได้ยักร้อยคนตอนนี้มาได้สิบคนแล้ว รางวัลเยอะเลยรางวัลที่หนึ่งนี่ ของอบต ห้าพันส่วนนั้นก็จะมีเพิ่มแต่ถ้าไม่เพิ่มก็จะได้ประมาณนั้นแหละ เพราะว่าสมเหตุสมผลหมายความว่าถ้าคนมามาสมัครประมาณนั้นครับ
ท่านนายอำเภอรัตนบุรีนะครับท่านการการจนะสกุล หัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการ งานประเพณีลอยกระทงทุกท่านนะครับ ผมนายปรีชาศรีโสดานายกองค์การบริหารส่วนตำบลรัตนบุรีในฐานะ ผู้จัดงานประเพณีนะครับ ในส่วนของ ที่ผมจะเพิ่มเติม พระอาจารย์นะครับ ก็คือพิธีเปิดนะครับปีนี้ พิธีเปิด เราจะ จัดรูปแบบ ค่อนข้างจะ เหมือนกับเราเก็บประสบการณ์มาหลายปี ข้อดีข้อเสียเรารู้นะครับปีนี้ก็จะรับรองว่าอลังการกว่าทุกปี สำหรับพิธีเปิด ส่วน พลุ ไฟ นะครับที่ใช้ในพิธีเปิดปีนี้เราใช้เจ้าใหม่นะครับ เจ้านี้เขาจะผ่านงาน ค่อนข้างจะสากลนะครับ เฉพาะ การจุด ชนวนของเขาเนี่ยก็จะใช้ระบบควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะครับระบบเหมือนยิงขีปนาวุธนะครับ ก็จะค่อนข้างที่จะเป็นรูปแบบทันสมัยขึ้นนะครับแล้วก็ ในการจัดฉากต่างๆฉากทัศน์หรือ บริบท ก็จะอลังการกว่าทุกปีนะครับอันนี้คือพิธีเปิดนะครับ ปีนี้ ก็จะมี สามคืน เวทีกลางก็จะมีสามคืนนะครับ สามคืนคืนแรกก็จะเป็นพิธีเปิดการประกวดร้องเพลงนะครับ ก็ส่วนนี้ก็จะให้ทางอบจนะครับโดยสจเพียงเดือน ท่านท่าน กล่าวท่านพูดนะครับ แล้วก็ในส่วนอื่นๆนะครับการเตรียมงานในส่วนอื่นๆก็ เรียบร้อย ตามที่เรากำหนดการไว้ทุกอย่างนะครับก็จะมีเก็บตกเล็กๆน้อยๆก็ ไม่ไม่ใช่ปัญหาอะไร ในส่วนของที่ประธานไปลอยนะครับก็คือตรงกลางสันเขื่อนที่มีเราทำบันไดซีเมนต์ นะครับลงลงอ่างนะครับ ก็จะตะวันออกอ่างเก็บตะวันออก ฝายน้ำล้น พอพอนึกภาพออกนะครับตรงนั้น
การพระครูรัตนธรรมาภิมลนะคะเจ้าอาวาสวัดสว่างบ้านผือเรียนท่านนายอำเภอการกาญจนวงศกุลนะคะเรียนท่านนายกปิชาศรีโสดาค่ะท่านรองผู้กำกับนะคะและหัวหน้าส่วนราชการทุกๆท่านนะคะในส่วนของอุ้มเนี่ยในพูดขอกล่าวรวมๆก่อนว่าโดยปกติแล้วงานประเพณีลอยกระทงของเราเนี่ยปีนี้ก็ปีที่ห้าสิบเจ็ดนะคะก็ถือว่าเป็นงานประจำอำเภออีกงานหนึ่งอย่างที่ท่านนายอำเภอท่านได้บอกมานะคะว่าก็ของตำบลรัตนบุรีเราเนี่ยเราก็จัดได้ยิ่งใหญ่ดีอยู่แล้วทุกปีแล้วก็ได้รับความ ร่วมมือจากทุกภาคส่วนเป็นอย่างดีมาโดยตลอดนะคะทั้งหัวหน้าส่วนราชการทุกๆส่วนในอำเภอเรานะคะทั้งชุมชนบ้านผือเองบ้านหนองกาสำโรงในตำบลรัตนบุรีแล้วก็ตำบลข้างเคียงนะคะซึ่งทุกท่านก็ได้ให้ความร่วมมือด้วยดีมาตลอดทุกๆปีที่เราจัดมาเนี่ยก็แทบจะไม่มีปัญหาอะไรนะคะแล้วก็มีทางสื่อมวลชนนะคะที่ก็ได้ช่วยประชาสัมพันธ์แล้วก็ช่วยดูแลในทุกๆภาคส่วนเช่นเดียวกันนะคะก็ที่ผ่านมาเราก็แทบจะไม่มีปัญหาอะไรก็ถือว่าเป็น งานหนึ่งงานที่เป็นหน้าเป็นตาของอำเภอรัตนบุรีเรานะคะ ในส่วนของอบจสุรินทร์เราเนี่ยอุ้มก็เป็นตัวแทนที่ผลักดันงบประมาณปีนี้เข้ามาเป็นสจปีที่สามแล้วก็ได้ผลักดันงบประมาณมาทุกปีนะคะ ก็จริงๆอบจสุรินทร์เราเนี่ยมีส่วนร่วมที่จะผลักดันงบประมาณเริ่มมาตั้งแต่พี่ชายพี่ชายของอุ้มนะคะ ท่านอดีตสสสาธิตเทพวงศ์ศิริรัตน์นะคะ ในตอนที่ท่านเป็นรองนายกอบจสุรินทร์ท่านก็ได้เอาเงินมาร่วมจากอบจสุรินทร์มาร่วมจัดงาน แล้วก็ยกระดับประเพณีลอยกระทงของบ้านเรานะคะ ซึ่งตอนนี้อุ้มก็มาดูแลต่อก็เราก็พยายามพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ในส่วนของอุ้มก็เป็นคนรุ่นใหม่ก็พยายามมาช่วยช่วยดูแลในส่วนที่จะพัฒนาในด้านเทคโนโลยีต่างๆ แล้วก็เพิ่มกิจกรรมต่างๆเข้ามาอย่างที่ท่านนายกบอกว่าปีนี้มี ประกวดร้องเพลงเข้ามาเพิ่มนะคะ เราก็เดี๋ยวปีนี้เป็นปีแรกก็เดี๋ยวจะดูว่าจะพยายามทำให้ได้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ในปีต่อๆไปก็คงมีอะไรเข้ามาเพิ่มเติมเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ปีนี้มีประเพณีฟุตบอลประเพณีเจ็ดคนนะคะ ซึ่ง อุ้มก็รับอาสาเป็นแม่งานจัดตรงนี้ก็ใช้งบส่วนตัว แต่ว่ายัง ใช้คำว่าประเพณีลอยกระทงอยู่ เพราะว่าคำฟุตบอลประเพณีลอยกระทงเนี่ยถือว่าเป็นฟุตบอลรายการใหญ่ที่สุดในอำเภอเรานะคะ ซึ่งก็ เราอยากใช้คำว่าประเพณีลอยกระทงค่ะ เพราะว่ามันเป็นมนต์ขลังของอำเภอรัตนบุรีจริงๆ ก็ในส่วนนี้ก็เดี๋ยววันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก จะมี ฟุตบอลนะคะ เงินรางวัลอันดับหนึ่งก็ สี่หมื่น บาท ยังไงก็ประชาสัมพันธ์ไปถึงพ่อค้าแม่ค้านะคะ เราก็เปิดให้ไปขายของได้ฟรีนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะ ให้รายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะคะ ก็
อยากให้ท่านนายอำเภอได้กล่าวถึง งานลอยกระทงในปีนี้แล้วก็กล่าวเชิญชวนด้วยครับ
ครับผม การกาญจนวงศ์สกุลนายอำเภอ รัตนบุรี พร้อมคณะกรรมการ การจัดงานประเพณี ลอยกระทง อำเภอรัตนบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก ซึ่งปีนี้ เป็นการจัดงานประเพณีปีที่ ห้าสิบเจ็ด สถานที่จัดงานก็คือบริเวณ วัดสว่างบ้านผือตำบลรัตนบุรีนะครับซึ่ง หน้าวัดก็คืออ่างเก็บน้ำ ห้วยแก้ว นะครับซึ่งเป็นแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคของพี่น้องชาวอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ สำหรับงานประเพณีลอยกระทงอำเภอรัตนบุรีในปีนี้นะครับจะจัดขึ้น ในวันที่ ยี่สิบห้ ห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับก็ สามวัน สามคืน นะครับนะสถานที่ลอยกระทงก็คือบริเวณอ่างเก็บน้ำ ห้วยแก้วนะครับบริเวณหน้าวัดสว่างบ้านผือแห่งนี้ นะครับนะกิจกรรม นะครับในงานก็มีหลากหลาย นะครับ เช่นนะการประกวดกระทงใหญ่ สวยงามนะครับการประกวดนางนพมาศนะการประกวด ร้องเพลงลูกทุ่ง นะครับ นะแล้วก็ นะมีกระทงจำหน่าย นะครับสำหรับที่ท่าน ต้องการลอยกระทงหรือท่านจะนำกระทงมาลอยเองก็ได้นะครับแต่ ขอเน้นเรื่องวัสดุ ทำกระทงใช้วัสดุจากธรรมชาติเป็นหลัก นะครับ นะก็มี ภาคกลางคืน จะมีการประกวดต่างๆแล้วนะก็ยังมีหมอลำคณะใหญ่คณะดัง นะครับแสดง ให้ชมทั้งสามคืน นะครับนะก็เชิญชวนพี่น้องนะครับชาวอำเภอรัตนบุรีพี่น้องชาวอำเภอใกล้เคียงนะพี่น้อง จังหวัดใกล้เคียงรวมทั้งพี่น้อง ทุกพื้นที่นะครับนะมาเยี่ยมชมมาเที่ยวงานประเพณีลอยกระทงอำเภอรัตนบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการกว่าทุกปีครับเชิญชวนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพียงเดือนเทพวงศ์ศิริรัตน์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะคะ อำเภอรัตนบุรีเขตหนึ่งค่ะ ค่ะ ประเพณีลอยกระทงนะคะ ปีนี้ของอำเภอรัตนบุรีก็จัดเป็นปีที่ ห้าสิบเจ็ด นะคะ ก็ถือว่าเป็นประเพณีสำคัญของอำเภอรัตนบุรีเรานะคะ ในส่วนตัวของดิฉันเองนะคะ ก็เป็นตัวแทนของอบจ.สุรินทร์นะคะ ซึ่งเราก็ได้อุดหนุนงบประมาณมาร่วมแล้วก็ช่วยผลักดันงานนะคะ ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปจากเดิมที่เคยทำมาค่ะ แล้วเราก็อุดหนุนงบประมาณแบบนี้มาหลายสิบปีแล้วค่ะ ก็ยังดูแลกันแบบนี้ต่อไปนะคะ และในส่วนของอบจ.สุรินทร์นะคะ เราก็ยินดีที่จะผลักดันงบประมาณในทุกประเพณีของอำเภอรัตนบุรีนะคะ เช่นในปีนี้ไม่ได้มีแค่ประเพณีลอยกระทงนะคะ ก็จะมีประเพณีของดีประจำอำเภอรัตนบุรีนะคะ ซึ่งอบจ.เราก็ได้อุดหนุนงบประมาณมา และเดี๋ยวจะมีประเพณีบุญบั้งไฟนะคะ ซึ่งอบจ.เราก็ดูแลเช่นเคยค่ะ ก็ยังไงนะคะ ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนจังหวัดสุรินทร์นะคะ และจังหวัดข้างเคียงก็เชิญมาเที่ยวชมงานประเพณีของอำเภอรัตนบุรีเราได้นะคะ รับรองว่ายิ่งใหญ่อลังการไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ
หนึ่งเริ่มเลยครับ
ผมนายกปรีชาศรีโสดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลรัตนบุรี ขอเพิ่มเติมในการ จัดงานประเพณีลอยกระทงอำเภอรัตนบุรีครับ ในคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็จะมีพิธีเปิดอันยิ่งใหญ่นะครับ นั่นก็คือ พิธีเปิดที่เป็นการแสดงไฟแสง นะครับ ซึ่งเรานิยามคำว่าบั้งไฟพญานาคจำลอง คือการยิง ไฟขึ้นบนวิถีในอากาศนะครับ แล้วก็ตกลงมาในใต้น้ำ แล้วก็ดิ่ง ทะยานขึ้นสู่อากาศอีกครั้งนะครับ ยังไงก็ให้มาชมด้วยตัวท่านเองครับ
สวัสดีครับผม พันตำรวจตรีพรชัยสุขดี สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธร รัตนบุรี ครับ ในกิจกรรม งานลอยกระทงประจำปีนี้นะครับ สถานีตำรวจภูธร รัตนบุรีนะครับ รับผิดชอบนะครับในเรื่องของการ รักษาความสงบเรียบร้อยนะครับและก็อำนวยการจราจรให้กับพี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวงานนะครับในปีนี้คาดว่านะครับก็จะมีประชาชนนะครับพี่น้องมาเที่ยวงานเป็นจำนวนมากนะครับเพราะว่าทางวัดสว่างบ้านผือนะครับมี จัดงานทั้งสามวันนะครับวันที่ยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบหกวันที่ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับ ทางตำรวจเองนะครับก็ ดำเนินการตามมาตรการนะครับที่ผู้บังคับบัญชาสั่งการนะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับตำรวจภูธรภาคสามตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์นะครับเราก็นำมาตรการ ในเรื่องของ งานลอยกระทงนะครับไม่ว่าจะในเรื่องของด้านการป้องกันนะครับแล้ว ด้านการปราบปรามนะครับแล้วก็ดำเนินตามกฎหมายแล้วก็ในเรื่องของ การประชาสัมพันธ์นะครับก็นำมาตรการของทางผู้บัญชาสั่งการนะครับเรามีการวางแผนนะครับมีการออกคำสั่ง นะครับ แล้วเรามีกำลังพลในการปฏิบัตินะครับเรา มีกำลังพลทั้งหมดนะครับที่ปฏิบัตินะครับเป็นรายวันนะครับ วันหนึ่งก็ใช้กำลังพลทั้งหมดนะครับ เก้าสิบเจ็ดนายด้วยกันนะครับแล้วก็รวมทั้งเราปฏิบัติร่วมกับฝ่ายปกครองนะครับฝ่ายปกครองมีมีท่านปลัดอำเภอนะครับร่วม เป็นผู้ควบคุมด้วยนะครับแล้วก็มีกู้ชีพกู้ภัยนะครับแล้วก็มีสารวัตรทหารนะครับมาร่วมนะครับแล้วเรายังประสานทางวัดนะครับในการจัดการในเรื่องของการติดกล้องนะครับ กล้องวงจรปิดนะครับมีทั้งหมดนะครับหกสิบสี่ตัวด้วยกันนะครับเราก็ตั้งหกสิบสี่จุดนะครับในรอบบริเวณงานแล้วก็จุดเสี่ยงต่างๆนะครับแล้วก็การตั้งจุดตรวจนะครับเรามีการ ตั้งทั้งหมดสามจุดเพื่อสแกนนะครับตรวจอาวุธนะครับต่างๆนะครับตรวจผู้ที่มาก่อกระทำความผิดนะครับเราคาดว่านะครับในการรักษาความสงบเรียบร้อยและการอำนวยการจราจรในครั้งนี้นะครับก็จะ เรียบร้อยด้วยดีนะครับแล้วก็เป็นที่ชื่นชมนะครับของ นักท่องเที่ยวหรือผู้มาเที่ยวชมงานนะครับ ขอบคุณมากครับ